ดูสาวตาลายไหมลุ้มไหม
เราไปเดินมาแล้ว ตอนนี้นั่งรออีกสิบนาทีขึ้นรถ
เพื่อไปสนามบิน
เดี๋ยวลองลองคุย
บางคนมันตั้งใจก้มให้เราดูเลยนะเพื่อที่จะแบบว่าให้เดินเข้าไปที่ร้านมัน
ว่าใครได้อะไรบ้าง
เพื่อได้ของผู้ชาย
มาดามครับมาดามได้อะไรบ้างครับ มาดาม
ได้กระเป๋าครับ
โชว์หน่อยโชว์หน่อยนิดนึง
โชว์กระเป๋าครับได้มาแค่นี้ครับ
เออ
ที่นี่ได้มาหกใบครับหกใบหกสีครับพี่น้อง
นี่ครับ
หกใบหกสีครับพี่น้อง
เห็นตัวเองไหม อ่าราคาเท่าไหร่ได้ราคาไหมมาดาม
โอ้ยแพงมากเก้าหมื่น
ช็อป
ต่อไปนะ
ต่อ
ช็อปตามภาษาคนมีตังคุยกันเป็นหลักหมื่น
ใช่ต่อจากสองแสนแล้วเหลือเก้าหมื่น
ครับ
มีตังเป็น เป็นล้านครับพี่น้องเป็นล้าน
เป็นล้านเลย
กลับไปกินมาม่ากับไข่
นี่ <laughs> อันนี้คือชมหน้าคนที่ไม่ได้อะไร ไม่ได้อะไรเหมือนกันนี่ เราก็มารอตรงนี้เป็นจุดนัดพบขึ้นรถนะครับ
แต่ยี่ห้อดีกว่า
แล้วก็จากนี้ไปเราจะไปสนามบิน
แต่กี้ไปถามอีบางใหญ่แม่งบอกว่าสี่แสน
เพื่อจะไป
มันมันมันต้องบอกผ่านมากๆถ้าลายนี้อย่างนี้มีต้องซื้อฮานอย
บินภายในประเทศอะค่ะ ไปดานัง แล้วก็จะไปนอนที่ฮอยอันอย่างที่บอก
พี่ก็ซื้อแบบไม่เยอะหรอกซื้อแบบ
ไม่รู้ว่าอากาศเป็นไงแต่ว่าจะลองดูอากาศอีกทีเพราะว่าตอนนี้มันถึงแม้อากาศมันจะร้อนนะแดดมันแรงใช่ปะ
ถูกหลอกเมืองละนิดเมืองละหน่อยไปตามเรื่อง
ฮานอยมีเหรออันเนี้ยยี่ห้อเนี้ยแต่
แต่ว่า
น่าจะมีหลาย
ตอนนั้น
ลมพัดตลอดเวลาเลยอะ
ที่มันน่าจะมีฮานอยน่าจะมีแบบหลายแบบ
อยู่แล้วนั่งนั่งนั่งชิลๆ
ตอนนั้นมาใช่ปะมันมีแต่
สบายๆดีไม่มีปัญหาเลยอะแล้วก็
กระเป๋าปักผ้าปัก
ไม่ไม่ไม่ใช่กระเป๋าข้าวแบบมีแต่ยี่ห้อคิดลิง
โวยวายอะไรกันเนาะ
อ๋อ
โวยวายอะไรกันไม่รู้
แต่ตอนนั้นยี่ห้อนี้ยังไม่ดังนะก็ยังไม่
แต่เห็นที่เขาบอกว่าพอตก
อันนี้ของไอ้อะไรนะยี่ห้ออะไร
มาจะขอบ
เย็นตะวันลับฟ้าปุ๊บแดดก็จะหายร้อนก็อากาศจะเย็น
อ่า
ถามใบใหญ่
ขึ้นใช่ไหมคะก็จะรอดูว่าตอนเย็นเป็นยังไงแต่ว่า
รู้นะว่าสีนี้น่าจะของไทย
ค่ะ
เห็นเขาบอกว่าในที่พักเราไม่สามารถออกมาเดินเล่นได้เหมือนที่พักเป็นรีสอร์ทหรือไงไม่แน่ใจเดี๋ยวจะลอง
ถามใบใหญ่ถามใบใหญ่มาสี่แสนอันนี้พี่เขาบอกเท่าไหร่นะสองแสนเหรอ
สองแสนสอง
ดูอีกทีว่า พาไปชมที่พักได้หรือเปล่านะครับ
เหรอต่อเหลือสี่เก้าหมื่น
เก้าหมื่น
เดี๋ยวรอขึ้นรถอีกทีจ้ะ
ถ้าสี่แสนบินชื่ออะไรอ่ะ
ตอนนี้เราอยู่สนามบินภายในประเทศของโฮจิมินห์ไม่รู้ชื่ออะไรหาชื่อไม่ได้ สนามบินที่นี่หาชื่อยากมากอ่ะจนป่านนี้ยังไม่รู้เลยว่าชื่ออะไร
หาชื่อหาชื่อยากแต่ถ้ารู้ชื่อก็อาจจะเรียกไม่ถูก
ใช่หาชื่อยากไม่ว่า wireless ยังไม่ได้เล่นเลยจนป่านเนี้ยเพราะว่าหา
อาจจะเรียกไม่ถูก
wireless ฟรีไม่ได้ถ้ามีฟรีก็เปิดไม่ติด
เนี่ยตอนนี้นั่งอยู่หน้าส้วม
แต่ตอนนี้ก็รอรอเพื่อนๆที่ร่วมทริป อ่ารับ boarding pass นี้เราไป ดานังครับอย่างที่บอก
โอ้ไปฮอยอันไม่ใช่เหรอ
เราลงดานังก่อนแล้วก็นั่งรถต่ออีกสามสิบกิโลเมตรไปลงไปลงฮอยอัน
ไปสวยอัน อ่า ใช่ไปสวย
ใส่ขาสั้นได้ใช่ป่ะ
ก็เลยหวังว่าที่สนามเอ่อที่สนามบินที่
พรุ่งนี้แต่งตัวตามสบายได้
ดานังหรือไม่ก็ที่ที่พักเราจะมี wireless ให้เราเล่น
แน่ใจเหรอ
ก็คิดว่าโรงแรมน่าจะควรจะมีให้เราเล่นอ่าใช่
expect ว่า อ่า
แล้วก็สภาพร่างกายตอนนี้แต่ละคนเหมือนเพลียแดดนะครับไม่ไหวแล้วง่วง
ทั้งแดดทั้งง่วง
ง่วงมากแล้วก็ เอาจริงๆนะ มันเป็นกลิ่นกาแฟตลอดเวลาไม่รู้ว่านอนไม่หลับเออใช่ใช่
กาแฟมันแรงอ่ะกาแฟมันเป็นกาแฟแบบ ไอ้นี่ง่วง
ดูดูพูดจริงเพลียมากแต่ว่า
นอนตื่นตีสองกลับมาขึ้นเครื่องนอนก็แป๊บเดียวกินข้าวมาก็ร้อนร้อนเหงื่อออกก็เยอะ พอขึ้น รถมันก็เจอแอร์เย็นๆมันก็อยากหลับอ่ะ เพลียมาก
แต่มันไม่หลับเพราะจัดกาแฟไปแล้วสองแก้ว
เออแรงมาก
อันนี้เป็นเป็นแพนด้านะคะ
หมีแพนด้า
ไม่ไหวแล้วไม่รู้จะถึงที่พักเมื่อไหร่
กว่าจะเข้าที่พักก็ประมาณสี่ทุ่มคืนนี้
ก็ อ่า
รวมๆเพราะต้องไปกินข้าวไปเนาะแนะเนาะแนะอีกอืม
ใช่ เดี๋ยว คงได้งีบบนเครื่องสักหน่อยเนาะพักผ่อนหน่อยแล้วเดี๋ยว
สัก ประมาณชั่วโมงหนึ่งก็นั่งเครื่องเหมือนกับประมาณเอ่อเก้าร้อยกว่ากิโลก็เท่ากับประมาณกรุงเทพภูเก็ตสุราษฎร์อะไรประมาณเนี้ย จะไกลกว่าเชียงใหม่นิดหน่อยเพราะเชียงใหม่มันหกเจ็ดร้อยใช่ไหมอันนี้มันประมาณเก้าร้อยไกลกว่านิดนึงยังไงก็หลับ
เออเออเจอกันที่สนามบินที่ดานัง
คอยอัน
คาดว่า
ตอนนี้ถึง
คันนี้
ดานังอินเตอร์เนชั่นแนลแล้วครับ
ต้องส่งรุ่นนี้มา
เดี๋ยวไปทานข้าวแล้วก็
รุ่นเพียวผอมเพรียวตามภาษาเท่ากับเหมือนกับคนเวียดนะครับผม
แล้วก็เข้าโรงแรมแหละเมื่อกี้ใน
สมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะตัวเล็กผอมบางเพราะว่าทานน้อยนะครับผมแล้วตอนนี้
สนามบินมี Wi-Fi แล้วครับได้เจอ Wi-Fi ฟรี เป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งวัน
ตั้งแต่
ก็หวังว่าที่โรงแรมจะมี
อะไรนะคะ โอ้มันสองอย่าง
มี Wi-Fi ให้ใช้เนาะ
มันไม่ได้คือสยาทานน้อยนะครับอันที่สองนี่สำคัญกว่านะครับแต่สมัยใหม่เนี่ยเริ่มพัฒนาเริ่มขึ้นเริ่มทานมากขึ้น
บรรยากาศตอนกลางคืนครับ
กุ้งแล้วตัวมันต่อมาตอนไหน
แล้วก็
ครับอยู่ที่โรงแรมคืนวันแรกอะครับแต่จำชื่อโรงแรมไม่ได้
เริ่ม
ก็บรรยากาศโดยรวมก็ดีครับ สัญญาณ Wi-Fi มามาหายหาย ถ้าเดินเข้าห้องไปสัญญาณ Wi-Fi ก็หาย ตอนนี้ก็เลยออกมานั่งข้างนอก ตรงที่เป็นส่วนของบันได เพื่อจะมีสัญญาณ Wi-Fi เอาไว้คุยกับคนทางบ้านหน่อย เป็นห่วงมากๆจัง เดี๋ยวพรุ่งนี้เราต้องออกเดินทางต่อครับด้วยโปรแกรม หกเจ็ดแปดนะเดี๋ยวทาง reception จะโทรมาปลุกตอนหกโมงแล้วก็เจ็ดโมงไปทานข้าวแปดโมงก็ล้อหมุน เห็นว่าเริ่มต้นด้วยการไปนั่งเหมือนเป็นสามล้อของของคน Vietnam อะครับ ข้อมูลคร่าวๆก็จากกรุงเทพที่เราเคยนั่งข้างหลังเราก็มานั่งข้างหน้าแทน ก็น่าจะหวาดเสียวกว่าปกติครับ ก็วันนี้เนี่ยมาทั้งวันแล้ว ได้เวลาพักผ่อนแล้วครับ แล้วก็เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับราตรีสวัสดิ์จ้ะ